สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้บักเสือ้อเผาห่านอืบอบักแป,ป๊บสิบัดมือบมได้อัปเดตห่านมาเนี่ย คำคำเนาะ,ะวินกำลังสิทุกก็เลยลงมาอัปเดตห้างอีลุงไอปลาลุงได้เบิง้งนะทาสีปลาลุง <c oughs> ลุงเพิ่นตะิดโซลาเซลล์นะ

không có gì nữa không nha gì không có gì nữa cho ok ok Tha xì lèo hoàn họp rồi <laughs> bò ถ้าเราหอ่อทีสาวงมาอีกห้องหนึง่งสีเขียวเหนียวสับว่าละ่ะ สีเขียวเนี้อสับโอ้จุยจุยชิลี่ยดจรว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 ดจุ่มจุมจุมจุมโอ้แบบสีแนนตัวงานบอกแบบสี

แสดงเลยเด้อทีแรกก็ส้มคดเมือกี้กุติกนี่ันพองี้มีผู้งยคำ Tawin ka lang si Tok. ดูฮะฮะขำเลยพี่น้องถ้ากันขึ้นมาเนละย,ยนุ่งร้ายเฮียงน่ะยังกินเด้อนยังกินเด้อ chạy e, thui cha, thui cha đấy không, จุยจุย๊ยดูกระเพาะว่ามันมเม่อยจื่อ,อยังไงบ้า้อออารมณ์บ่อ, <c oughs> อารมณ์บ่นอนกินมิม้ิบเนคอยดู้คอยด้ย Hai ngày là... rồi Ngon kín tì Ngon kín, ngon kín Yên lắm Chùm Đời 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 Cần hù ở đây nè Cần hù Đông đỉnh, đông đỉnh Đỉnh đỉnh, đỉnh đỉnh, đỉnh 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 đỉnh, đỉnh, đỉnh Nàng nó thực sửa này đúng Nhúc kinh tìm mày sẽ không ý kinh Má mày sẽ ý kinh mà

มาหอนี่ก็เสนาเดปอกระดุงเด้อมีอย่างไรเนาะสบายดีปีใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขกุสคนเนาะฝากก็ไลฟ์ก็แชร์ฝากกดจีตามฝากเบ่งฝากเพิ่มฝากเป็นกำลังใจส่งน้องสาวแล้วส่งนิดน้อยเนาะไปแล้วสบายดีถุจ้าถุจ้าเด้อไม่ไปไม่ายบายเด้อไม่ไปละจุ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  จ <abei> <me? S eigentlich analysis> <immunized> ุจุจุปอจิงจิงปอจิงจิงไปเลยลงคลิปซะเนาะมีเนาะเพราะว่าไปทําสวยมาพี่น้องเปิดบะลุมให้เพิ่นฮ้อนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบัดฮ้อนแล้วก็บัดน้ําแล้วก็จนบ่มีบ่อนอยู่จนไปเอาน้องต้นออกแต่ในเฮือนในคันนาก็ได้แล Ni. Ba. Ngung hui. tu.